ค่ะฟางยิมซีฟางนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ละเดือนผ่านไป ไวมากจริงๆ เดือนนี้ก็มีความรู้สึกว่าฉันยังไม่ทำอะไรเลย งานฉันเยอะมากเลยนะกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นใช้แล้วชอบประจำเดือนนะคะ ซึ่งเดือนที่ผ่านมาคือเดือน อะไรวะ สิงหาไม่ใช่เดือนนี้มันสิงหา เดือนที่ผ่านมาอะไรวะ กรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็ ในนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใช้แล้วชอบ เดี๋ยวมีอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะหลังจากที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้กันว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฟางมีปัญหาเกี่ยวกับ ดวงตาของฟางนะคะซึ่งมันเป็นความอักเสบกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ติดเชื้อมากมายก่ายกอง ซึ่งเดือนที่ผ่านมาก็จริงๆหมอห้ามแต่งตา แล้วก็ให้ใส่แว่นห้ามใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ด้วยหน้าที่การงานของเรานั้นนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะไม่แต่งตาได้ ก็จะต้องมีแต่งตาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า ฟางก็เลยไปเลือกใช้เจ้าตัว cleansing ที่มัน อ่อนโยนต่อดวงตาของเรานะคะ นั่นก็คือนะคะจะเป็น hydrating นะ อ่านว่าอะไรอะ hydrating มีคนกระซิบบอกว่าถูกแล้ว Eye and Lip Makeup Remover นะคะ จาก 1028 อันนี้คือใช้หมดแล้วด้วยเห็นไหม แล้วก็ อันนี้คือที่ฟางเลือกมาใช้ในช่วงที่ฟางเจ็บตานะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันมีค่า pH 7.5 นะคะ หรือว่าค่า pH ที่มันใกล้เคียงกับน้ำตาของเรา ซึ่งการใช้อันนี้มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ระคายเคืองตาเวลาที่เราทำความสะอาดดวงตาก็คือจะทำให้ตาของฟางที่มันมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าการไปใช้พวก cleansing oil ตัวอื่นๆ หรือว่า อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือใช้มาตลอด1เดือนที่ผ่านมา แล้วคือมันไม่แสบตาเลย ขณะที่ฟางอ่ะตาเป็นแผลนะ ฟางก็ไม่มีความแสบตา ไม่มีความระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นก็คือชอบมากนะคะ ตัวนี้ พูดถึงเรื่องการทำความสะอาดคือมันทำความสะอาดได้ดีมาก แล้วมันก็สะอาดมาก สุดๆชอบสุดๆตรงที่มันปลอดภัยอ่ะมันปลอดภัยต่อดวงตาเรานะคะ Face Drop นะคะ Pure Mineral Spray นะคะ หรือว่าจะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ เจ้าตัวมะเขือเทศตัวนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือ เป็น ลายผลิตภัณฑ์ของทาง Eve and Boy นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มาในลักษณะของการอัดแก๊สแบบนี้ ซึ่งชอบมากนะคะ มันค่อนข้างให้ความชุ่มชื่นได้ดี แล้วมันก็พกพาไปไหนสะดวกมาในขวดนี้ก็ฉีดได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ มันมีส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะ ถึงแม้ว่าฟางจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะ มันจะช่วยเรื่องความแบบกระจ่างใสหรืออะไรแต่ว่า มันมีมันก็อุ่นใจอะเนาะแล้วก็ข้อสำคัญคือไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์นะคะก็เลยชอบนะคะตัวนี้ก็ ใช้มาต่อเนื่องเลยในช่วงจริงๆใช้มาหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งเอามาเล่าให้ฟังกันเนาะสำหรับเจ้าตัว Face Drop ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่ตัวหนึ่งที่ราคาถูกและดีนะคะแล้วก็น่าสนใจมันให้ความชุ่มชื่นได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ผิวมันระหว่างวันด้วยนะคะตัวต่อมานะคะเป็นลิปมันจาก เดียมีตัวนี้นะคะ เป็นหลอดๆแบบนี้นะคะเบอร์ที่ฟางใช้คือเบอร์00คือมันจริงมันเป็นลิปมันแหละแต่จริงๆคือมันมีเป็น feel แบบลิปที่เอามาผสมกันได้ในหลายๆสีนะคะแล้วก็เพิ่งหยิบเจ้าตัวลิปมันมาใช้เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะใช้ลิปมันตัวไหนแล้วปากไม่ไหวแล้วปากแห้งมากแล้วฟางก็หยิบเจ้าตัวนี้มาใช้ซึ่งฟางจะบอกเลยว่า ตั้งแต่ที่ฟางใช้มา1เดือนคือปากฟางสุขภาพดีขึ้นมากๆนะคะแล้วก็ทาลิป matte อะไรนู่นนี่นั่นคือไม่เป็นคราบเลยแล้วก็ฟางมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีความเป็นเม็ดสครับเล็กๆแบบเล็กๆมากๆแล้วอยู่บนปากเราพอทาทิ้งไว้สักพักนึงนะคะแล้วก่อนทาลิปสติกกับฟางเช็ดออกนิดนึงอ่ะมันทำให้แบบริมฝีปากของฟางนะมันดูแบบ ดูดีอ่ะดูสุขภาพดีมากขึ้นนะคะสำหรับเจ้าลิปมัน เดเมียเดียมีเดียมีอ่านไม่ออกเหมือนกันเดมีอ่ะ ตัวนี้นะคะมีขายใน Instagram นะคะเดี๋ยวลองเอาชื่อนี้ไป search ดูใน Instagram ดูนะคะฟางไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะตัวนี้ฟางได้มานะคะลองดูแล้วกันตัวนี้ดีปลื้ม มากันที่ makeup บ้างนะคะสำหรับ makeup ก็มีมากมายหลายตัวอีกเช่นเดียวกันปีนี้ก็มีการลอง เล่นสิ่งใหม่ๆมากมายนะคะ เรามากันที่ตัว primer และรองพื้นกันดีกว่านะคะจริงๆไม่ได้อัปเดต primer และรองพื้นกันมานานมากพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังอินอยู่เจ้าตัว 2 ตัวนี้นะคะเป็นทั้งรองพื้นแล้วก็ primer เลยจาก Gosh Cosmetics นะคะเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งมาเปิดในเมืองไทยแล้วฟางก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานเป็นงาน Grand Opening นะคะที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งตอนนี้มีเคาน์เตอร์อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะตัวนี้เป็นสูตรที่มันเป็นสูตรแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวจริงๆมันมี primer หลายสูตรมากนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวซึ่ง มันเป็นการให้ความชุ่มชื่นที่มันทำให้ผิวมันอะฟางชอบตรงที่ ผิวมันดูสุขภาพดีแต่มันไม่มัน มันดูชุ่มชื้นมันดูเหมือนมีน้ำมีนวลอยู่บนผิวแต่คือมันไม่ได้เป็นผิวที่มันมันอะไรอย่างเงี้ยฟางก็เลยชอบนะเป็นเนื้อลักษณะ feel แบบนี้ ทาลงไปก็จะช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็มันให้ความชุ่มชื้นต่อผิวก็คืออธิบายไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวฟางจะเขียนรีวิว full แบบ full review สำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวฟางไปลองอ่านในรีวิวแล้วกันตอนนี้คืองงมากจำไม่ได้ว่าอะไรคืออะไร ตัวต่อมาก็คือเป็น Gosh Foundation Drop นะคะตัวนี้เป็น Hydrating เหมือนกันนะคะที่มาในลักษณะเป็นขวดอย่างนี้นะคะมีความละไมคล้าย Dior นะ ที่เป็นขวด dropper แบบนี้นะคะมันก็จะมาในลักษณะอย่างนี้ อ่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ฟางพูดเลยว่ามันมีความเป็นน้ำมันแต่ไม่มัน งงมาก คือตอนแรกแบบเฮ้ยเปิดมาแล้วแบบเอ้ยมันดูเป็นน้ำมันวะ แต่แบบเอาจริงปะคือมันไม่มันเลย พอทาลงไปผิวอะคือมันแบบ คือหนึ่งอะพูดเลยหนึ่งเกลี่ยง่ายสองปกปิด สามควบคุมความมันได้ดีสี่มีสีให้เลือกเยอะมาก ห้าติดทนไม่ crack ไม่แห้ง ไม่หลุดไม่ลอก คือ นี่คือความดีงามค่ะของรองพื้น ถ้าสมมติว่าตอนนี้มีใครถามฟางว่าพี่ฟางคะใครแนะนำรองพื้นอะไรคะตอนนี้ที่ควรจะไปโดนมากๆนะคะ ก็คือควรจะไปลองรองพื้นตัวนี้นะคะของ Gosh Cosmetic นะคะ ก็ฟางไม่แน่ใจว่าตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 800ถึง1,000 บาทฟางไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มันมีสีให้เลือกเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกเลยนะคะว่ามันน่าจะมีสีที่เหมาะกับคุณแน่นอน ฟางใช้เบอร์ 008 นะคะ ก็จะเป็นสีแบบ พอดีผิวฟางมากแล้วคือดูดิ คือมันเนียนไปกับผิวเลย แต่คือมันยังให้ความปกปิด แต่คือโอเคมันอาจจะไม่ได้ปกปิดแบบถึงขั้นแบบ full coverage นะคะ แต่มันจะให้ความ medium แน่นอน แล้วก็ ที่เหลือก็ลงคอนซีลเลอร์อะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะ แต่ว่า เนี่ยคือดูหน้าฟางว่านี่คือการแต่งหน้าตั้งแต่เช้ายันเย็นตอนนี้ที่แบบ หน้าฉันยังดีอยู่นะคะ ตัวนี้ดีมากดีมาก คือยังไม่เคยเจอรองพื้นตัวไหนที่แบบว่า แต่งแล้วอยู่ในห้องแอร์แล้วมันยังแบบอยู่ได้ทั้งวันอะตัวเนี้ยคือดีจริงๆ มีความมันเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่แบบซีเรียสเรื่องความมันมากเนี่ย ตัวนี้จะ work มากนะคะ ตัวต่อมาค่ะขาดไม่ได้นะคะสำหรับแป้งพับนะคะ ตัวที่แบบทุกคนน่าจะหวีดกันก็คือ Mistine See Through นะคะ ซึ่งตัวนี้มันดีค่ะคุณ คือมันเป็นความดีงามทุกอย่างอยู่ในแป้งตัวนี้นะคะ ซึ่งฟางใช้คู่กันคือ step 1นะคะ primer นะคะ step 2รองพื้นแล้วก็ step 3เป็นแป้งตัวนี้นะคะ แป้ง See Through จาก Mistine นะคะ ทุกอย่างมันคือความดีงาม มันคือความดีงาม มันคือความแบบ หน้าไม่โป๊ะอะแต่คือผิวสุขภาพดีอะแต่คือผิวสวย แต่คือแบบไม่โป๊ะ งงไหมเหมือนแบบเป็นคนแต่งหน้าแบบผิวดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่มันเท่าไหร่ มันไม่มันมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับในบรรดารองพื้นทั้งหมด และการ step การใช้ทั้งหมดที่ฟางใช้เคยใช้ผ่านมาเนี่ย step นี้คือ step ที่มันน้อยที่สุดแล้วนะ ในบรรดาทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดคือช่วงที่ผ่านมามันเป็นหน้าฝน แล้วคือฝนก็ตก อากาศก็อบชื้นก็ชื้น ซึ่งฟางใช้ step นี้ทั้ง step คืออยู่ ทุกอย่างดี ดีมาก แล้วแป้งตรงนี้คือเนื้อเนียน เนื้อละเอียดไม่มันไม่หนาแล้วคือราคาถูกคือฟังไม่รู้จะอธิบายยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวรออ่านรีวิวฉบับเต็มนะคะ ของเจ้าตัวแป้งซีทูละกัน เดี๋ยวฟางไปเขียนรายละเอียดไว้ในนั้นนะคะ ตอนนี้ก็พูดไว้ก่อนว่ามันคือความดีนะคะ โอเค ด้วยความไวนะคะจริงๆตัวนี้ใช้มาชาติหนึ่งแล้วแต่ไม่เคยเอามาพูดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เอามาพูดทั้งที่มันดีแล้วมันถูกนั่นก็คือ Lovely Secret Creamy Concealer จาก Utip ซื้อมาจากงานกาชาด ตั้งแต่งานกาชาดใช้มาตั้งแต่งานกาชาดแต่ไม่เคยมาเล่าให้ฟังว่ามันดีคือมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อไม่หนักมากแล้วก็เนื้อไม่ได้บางมากมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่กำลังดีแล้วคือเหมาะสำหรับคนที่เหมือนฟางอย่างเงี้ยฟางเป็นคนที่ไม่ได้มีรอยสิวรอยดำรอยแดงที่ต้องปกปิดแน่นๆหนักๆเยอะๆอะฟางก็รู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยเอาอยู่แล้ว คือมันเกลี่ยง่ายติดทนแล้วมันจะเนี่ยคุณดูดิอะเห็นไหม แต่คือมันคงไม่สามารถจะปกปิดพวกรอยสิวที่มันเป็นรอยดำชัดๆหรือว่าเป็นรอยนูนอะไรอย่างเงี้ยได้มากนะแต่ว่าถ้าเป็นรอยสิวแบบของฟางเช่นมีรอยแบบนิดหน่อยใต้ตาอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยเอาอยู่มากๆเลยนะคะตัวนี้ถือว่าดีมากเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันถูกมากมันเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา ข้าราชการเยาวชนนู่นนี่นั่นคือมันเหมาะจริงนะสำหรับเจ้าตัว Utip Creamy Concealer ตัวนี้ฟางไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เบอร์แต่เบอร์ที่ฟางใช้น่าจะเป็นเบอร์1เพราะว่าตอนนั้นที่งานกาชาดมันน่าจะเหลืออยู่เบอร์เดียวก็คือเบอร์1ซึ่งมันขาวกว่าผิวฟางนิดหน่อยแต่ก็โอเครับได้นะก็อยากให้ไปลองนะซื้อมา99บาทฟางไม่แน่ใจว่าราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ Utip ตัวนี้นะคะ โอเค ยัง ลิปสติกกันบ้างดีกว่านะคะจริงๆก็ลิปสติกช่วงที่ผ่านมาก็ วนเวียนนะคะกับการใช้ลิปสติกสีเดิมๆก็นั่นแหละสีชมพูเพราะว่าตอนนี้คือชีวิตก็ผมดำแล้วเราก็รู้สึกว่า ก็แต่งหน้าง่ายขึ้นเรารู้สึกว่าเราแต่งหน้าง่ายขึ้นนะแต่ว่าเราก็จะชอบความแบบนูดชมพูแบบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ลิปสติกที่ชอบมากช่วงที่ผ่านมาตัวหนึ่งคือ Maybelline นะคะ 3D สักอย่างที่มันเป็นความสามสีแบบนี้ ฟางทาให้ดูบ่อยมากนะในเพจในนู่นนี่นั่นมันก็จะมาด้วยกันเป็นลิปแบบ มีความเกาหลีแต่คือมาในความสามสีเป็นลิปฝั่งเมกานะคะก็ทุกคนก็จะทำความลิปสองสีสามสีสี่สีนะ สีที่ฟางชอบมากที่สุดคือ RD02 เป็นสีที่คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนสีผิวแบบฟางที่สุดละ นะก็คือมันจะมีความ เดี๋ยวนะฟางจะลองสวอชให้ดู มีความสามสีเรียงตัวกันอย่างสวยงามนะคะ แบบสีชมพูอ่อนสีชมพูกลางแล้วก็สีชมพูเข้มอะไรอย่างเงี้ยเรียงตัวออกมาแล้วพอทาบนปากก็จะได้ให้ปากเนี่ยมันดูแบบผิวสุขภาพดีดูแบบ ปากอวบอิ่มดูมีความมีมิติอะไรอย่างเงี้ยฟางว่าทาแล้วก็ สวยดีแล้วมากนะคะสำหรับสาวๆที่มีริมฝีปากแห้งเพราะว่ามันมีความมอยเจอไรเซอร์สูงมากนะคะแต่ว่ามันยังให้เม็ดสีที่ชัดเจนแล้วก็
ว่ามันเหมาะมาก
ติดทน มากคือไม่น่าเชื่อว่าลิปสติกตัวนี้มันจะติดทนแต่ว่ามันติดทนจริงๆนะคะแล้วก็ มีความเมลอน ดมแล้วแบบรู้สึก เมลอนมันดีอะแต่คืออันนี้ก็ ถามว่าถ้าฟังรู้สึกว่ามันซื้อราคาเต็มมันค่อนข้างแพงนะแต่ว่าฟังซื้อมาในราคา ลด169 บาทตอนนี้คือมันจัดโปรที่ Eve and Boy กับ Beautrium นะคะ แล้วก็รู้สึกถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ที่วัสันกับบูธน่าจะมีโปรโมชั่นลดอยู่นะก็อยากให้ไปลอง จริงๆคือมันจะมีอยู่ไม่กี่สีหรอกมันจะมีความใกล้กันมากในหลายๆสีนะก็ไปลองเทียบดูแล้วกันนะ ฟังมีประมาณ 3-4 สีอะถ้าใครอยากรู้ก็ไปตามหาสวอตในเพจฟังแล้วกันนะฟังลงสวอตเยอะแยะมากมาย ตัวต่อมาไม่มีไม่ได้นะคะรู้สึกว่าการไม่มีลิปชนิดนี้การไม่มีเครื่องสำอางแบรนด์นี้รู้สึกชีวิตฉัน ผิดมากแกไม่ควรจะเป็น beauty blogger ถูกไหมถ้าเกิดว่าแกไม่มีลิปสติกอันนี้นั่นก็คือ Kat Von D นะคะนั่นเข้าไทยแล้วนะคะ ก็ด้วยความที่ราคาสูงแบบริ้วมากแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยคนอื่นเขาว่าดีฉันก็ควรจะมีถูกไหมหรือยังไง เขาว่าดีฉันก็ควรมีถูกไหมก็เลยคิดว่าสักสีหนึ่งแล้วกันไปซื้อมาสักสีหนึ่งสีที่ได้มานะคะคือสีโลลิต้า2นะคะ ดูรีวิวจากหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพี่สาลี่ก็เชียร์โลลิต้า2พี่ทีเคคือหลายท่านมากที่เขาเชียร์โลลิต้า2สำหรับคนที่สีผิวแบบฟางนะ ก็เลยไปจัดโลลิต้า2มา พูดเลยว่า มันดีค่ะคุณแต่มันแพงแต่มันดี มากคือ มันมีความเป็นลิป matte ที่เนื้อดีมาก เป็นลิปจุ่มที่เนื้อสวยมากแล้วแบบ คือมันแห้งติดปากแต่คือมันไม่ได้มีความหนักไม่มีความแห้งกลาง มันมีความ smooth ทาลงไปแล้วแบบ ปากสุขภาพดีสวย จบไม่มีคำจะอธิบายอะไรกลิ่นก็เป็นกลิ่นลิป matte ธรรมดาธรรมดา นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้สีนี้ค่อนข้างจะสวยสำหรับสาวผิวเข้มนะแต่ฟางก็ค่อนข้างจะสวยมันจะมีความแบบ นูดอมส้มอมพีชหน่อยๆอธิบายไม่ถูกรู้แต่ว่ามันดีนะคะก็800 บาทหาซื้อที่ Sephora นะคะมีความแท่งเรียวเล็กแบบนี้นะคะ ซึ่งทุกคนจะรู้สึกว่าเอ้ยแท่งมันสวยจังแต่ฉันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแท่งเล็กมากมันแพงจังอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนไป แต่คิดว่าน่าจะมีแท่งเดียวแท่งเดียวก็พอเพราะว่าตอนนี้นะคะสำหรับเดือนนี้มีอย่างอื่นที่ดีกว่าเดือนหน้ามาตามกัน โอเคสุดท้ายท้ายสุดแล้ว นั่นก็คือ ไม่เคยพูดถึงสิ่งนี้เลยนะแต่ว่าคือใช้มาตลอดเป็นคนเสพติดเทียน หอมของ Bath and Body Works นะคะสีกลิ่นที่ฟังชอบมากก็คือกลิ่น Watermelon Lemonade กลิ่นนี้ เป็นกลิ่นที่จุด แทบจะทุกวัน แทบจะทุกๆวันที่จะต้องแบบมีความเสพติดกลิ่นอันนี้นะคะ จริงๆนี้ Bath and Body Works เทียน Bath and Body Works ราคาสูงนะถ้าในมุมมองของฟางมันค่อนข้างจะราคาสูงมากมันจะมีทั้งหมดประมาณ3ไซส์ถ้าฟังจำไม่ผิดนะคะจะมีไซส์เล็กแบบจุ๋มจิ๋มประมาณ200กว่าบาท ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยรู้สึกว่าจะ470มั้งไม่แน่ใจนะจะเป็นไซส์กลางเลยซึ่งไซส์กลางจะมีแค่บางกลิ่นไซส์เล็กเองก็จะมีแค่บางกลิ่นเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะไซส์ใหญ่ราคาเต็มจะอยู่ที่พันกว่าบาทไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แล้วก็ราคาลดฟังซื้อมาตอนลด 50% แน่นอนค่ะ ความเซลล์เท่านั้นนะคะที่จะได้เงินของดิฉันไป ซึ่งหลังจากที่ลองจุดในหลายๆไซส์ที่ได้สะสมกันมาแล้วรู้สึกว่า ซื้อไซส์ใหญ่เดี๋ยวคูณมันคุ้มไซส์ใหญ่อะมันหอมกว่าเพราะว่ามันมี3หัวแบบนี้ แล้วมันหอมฟุ้งมากกว่าแล้วมันหอมได้นานกว่าคือมันอยู่ได้นานกว่ามันอยู่ได้นานกว่าไซส์เล็ก ไซส์เล็กจุ่มจิ๋มนั้นสามารถจุดได้แค่1เดือนมันก็จะหมดแล้วกลิ่นมันก็จะฟุ้งอยู่แค่แบบบริเวณใกล้ๆแต่แบบไซส์ใหญ่อะ คือมันฟุ้งทั้งห้องแล้วคือมันก็อยู่ได้นาน สิ่งนี้มันอยู่กับฟางมาสักประมาณ2เดือนได้แล้วนะแต่คือฟางไม่เคยมาเล่าให้ฟังว่าแบบ ฉันชอบมัน กลิ่นนี้มันจะมีความเป็นแบบ เพื่อนบอกว่าเป็นอะไรนะเซน เพื่อนบอกว่า เพื่อนมาเขาแล้วเพื่อนบอกว่า มีความเป็นสับปะรดสูงมากแต่ว่าฉันว่ามันเป็นกลิ่นแตงโม มันเป็นกลิ่นแตงโมนะทุกคนแต่แบบทุกคนเพื่อนบอกว่ามันสับปะรดอารมณ์แบบกลิ่นแบบ มีความใกล้กับ แคนตาลูปมากแต่มันก็ไม่ได้ถึงแคนตาลูปอธิบายไม่ถูก รู้แต่ว่ามันดี จุดแล้วแบบมีความอโรมาเทอราปีสูงมากในชีวิตการทำงานเครียดๆนะคะ สำหรับซีรีส์ช่วงนี้กันเถิดจะเกิดผลนะคะช่วงนี้ติดซีรีส์ก็อย่างที่รู้ว่าช่วงนี้มีซีรีส์28 9ล้านล้านเรื่องมากสำหรับซีรีส์เกาหลีที่มีความหวีดร้อนทุกคนดูถ้าไม่นับพิศวาสนะคะพิศวาสก็ผีคูดวนก็เราไม่นับเนาะ ซีรีส์เกาหลีช่วงนี้นะคะที่ติดมากก็คือ Let's Fight Ghost นะคะ เป็นน่าจะเป็นของอะไรจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าพระเอกของเรานั่นคือแท็กยอง 2PM นั่นเองนะคะ เราจะขึ้นรูปมาด้านนี้นะคะ ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่าชอบพระเอก ไม่มีอะไรเลยมันเป็นซีรีส์ผีที่แบบดูแล้วมันสนุกแต่อีผีอะน่ากลัวมากจริงๆนะ คือผีอะมันน่ากลัว ทุกครั้งที่ผีออกมาฉันก็จะไม่กล้าดูแต่ทุกครั้งที่ผีออกมาฉันก็จะนั่งฟินเข้าใจปะฉันก็ดูเพราะความเป็นพี่แท็กยองของเรานั่นเองจบไม่มีอะไรเรื่องนี้เป็นแบบ romantic comedy ก็จะดูแบบขำๆไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเอาจริงอะด็อกเตอร์ก็ซีเรียสถูกไหมมันจะมีแบบ ด็อกเตอร์อะก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะดูแบบเบาสมองเนาะแบบเพลงก็ดีดูแล้วก็แบบ กล้ามนั้นรอยยิ้มนั้นรักยิ้มนั้นฉันรักเขาคิ้วแบบคิ้วนางปังมากคิ้วนางเป็นแบบ มึงปราบผีจริงมั้ยเนี่ยทำไมคิ้วมึงถึงได้เป๊ะปังอลังวังเวอร์ขนาดนี้ โอเคจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ หลายๆคนขอมาว่าพี่ฟางคะพี่ฟางช่วยเป็นตัวเองได้ไหมคะเวลาทำคลิปแบบ อย่าแบบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพี่ฟางโอเคคลิปนี้ก็พยายามจะเป็นตัวเองแล้วนะก็จริงๆก็เป็นแบบนี้แหละคือชีวิตก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็จะพูดเยอะมากมาก อย่าลืมนะคะกด subscribe ช่อง YouTube ของฟางนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอของฟางด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชอบกันก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันที่ Fanpage GypsyFang ได้ Fanpage ฉันครบ 10,000 ไลค์แล้วนะแกฉันสูญเสียไปเท่าไหร่เพื่อจะได้มาจุดนี้โอเคสำหรับวันนี้นะคะชอบสิ่งใดนะคะสงสัยสิ่งใดคอมเมนต์เพิ่มเติมมาใต้ กล่องคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะแล้วก็เดือนหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
다가와 입 맞춰줘. 나에게만 와줄래? 두근대는 내 맘 속삭일래.